ถ้าพวกเราอยากเอาตัวรอดไปวันๆหาเช้ากินค่ำไปวันคุณก็ทำงานประจำต่อไปรับจ้างต่อไปคุณไม่จำเป็นจะต้องทำธุรกิจก็ได้ไม่ผิดเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากหลุดพ้น จากการเป็นทาสของเงินคุณไม่อยากเป็นลูกจ้างคุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองคุณอยากร่ำรวยกับเขาสักครั้งหนึ่งคุณอยากหลุดพ้นอยากเคลียร์หนี้ให้ที่บ้านอยากส่งลูกเรียนสูงคุณจำเป็นจะต้อง มีธุรกิจและถ้าพวกเราไม่เข้าใจอะไรง่ายๆแบบนี้ชีวิตก็มีปัญหาแน่นอนคุณจะแก้ปัญหาได้ยังไงอย่าไปเชื่อหมอดูทั้งหลาย หยุดเชื่อหยุดปล่อยปลาหยุดปล่อยนกหยุดปล่อยปลาไหลหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเชื่อมาทั้งหมดวิธีเดียวเลยที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอนาคตคุณ คือสร้างธุรกิจขึ้นมา ธุรกิจมันจะหาเงินได้มากกว่าคุณรับจ้างคุณว่าตรงไหมผมว่ามัน make sense นะ เราไม่สามารถที่จะมีรายได้วันละหมื่นจากการที่เราเป็นลูกจ้างไหมมันไม่ได้ตอนนี้อย่าไปกังวลเรื่องนี้ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องชีวิตพังไม่ต้องไปกังวลว่าชีวิตย่ำแย่คุณจะต้องถามตัวเองว่าคุณจะเริ่มได้เมื่อไหร่ คุณจะทำธุรกิจได้เมื่อไหร่